สวัสดีครับ เกือบจะไม่ได้อัดคลิปกันแล้ว อยู่ๆก็ป่วยกระทันหัน ก็เนื่องจากอากาศแล้วก็ไอ ก็เป็นน่าจะเป็นกันหลายครอบครัวนะครับ ตั้งแต่ใครที่ฉีดวัคซีนมาน่ะ เดี๋ยวเป็นโน่นเดี๋ยวเป็นนี่แล้วระบบ ทางเดินหายใจไม่ค่อยดีเลย ก็ ไปฉีดมาแล้วก็ต้องทนรับกับมันต่อไปฮะอยู่กับมันให้ได้ มันต้องอยู่กับเราให้ได้ เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ <laughs> วันนี้เป็นผ้าแปลกนิดนึง สามตะกอทอ สามตะกอลายดั้งเดิมเลย เขาเรียกว่า มะเขือพวง ถ้าภาษาถิ่นเขาเรียก ปากกากรอบ ดอกปากกาคือดอก กรอบคือมะเขือพวงนะครับ หมายถึงมะเขือพวง เอ่อเป็นผ้าหมักโคลนเรียกได้สองอย่าง จะเป็นผ้าต้มโบราณก็ได้ เป็นผ้าหมักโคลนก็ได้ ยังไงมันก็ต้องต้มนะครับ จะไปไปหมักเฉยๆก็ไม่ได้ไม่เข้าเนื้อ เข้าเนื้อเหมือนกันครับ แต่ว่ามันมีอีกหลายอย่างไม่ใช่แค่โคลนอย่างเดียว อันนี้ ทำการซักให้แล้วบางคนไม่ชอบ ไม่ชอบกลิ่น นะครับ ถ้าทำการหมักโคลนหรือต้มโบราณแล้วเนี่ยต้องต้องซักใหม่ ซักใหม่รีดใหม่ทำใหม่ทั้งหมด บางทีกลิ่นก็ไม่หมดไม่หมดนะครับ อย่างพวกหกหกตะกอเนี่ยที่มีกลิ่นตื้อๆนะแต่อันนี้ มีกลิ่นน้อย สองเมตร ดูสิครับ ใครที่ชอบสีขรึมๆนะออกดำน้ำตาลไหม นะออกน้ำตาลไหมติดต่อได้เลยครับ มีมาสัก สามสี่ผืนเท่านั้นแหละ แพงไหมล่ะลุงชัย ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวขอดูก่อนครับ <laughs> เออ มันหายไปนานนะ ผ้าอันเนี้ยหายไปนานมาก ไม่ต่ำกว่าสามปี เป็น เจ สามสี่แปดแปด เรียกผักกาดตรอบบอกไปแล้ว หมักโคลนนะครับ หรือต้มโบราณ ราคาเราโอลืม นี่ไงแหม่ สี่พันสามร้อย เอง เย็บริมด้วย เย็บริมแล้วเสร็จเรียบร้อย จะแซกริมให้แล้วนะใส่ได้เลย จะไปนุ่งแบบไหน หรือใครที่ต้องการ ไปนุ่งแบบประเภทมี อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรหัวซิ่น ผมไม่รู้เหลือหรือเปล่า เข็มขัดมีเหลือหรือเปล่า ไม่รู้ยังไม่ได้รื้อยังไม่ได้รื้อลัง ไปเจอมาอีกสองลัง ข้างหลังเห็นไหมครับ แพรวๆเลยอ่าและยังมีทั้งสามตะกอหกห้าตะกอหกตะกอจนผ้ายกครบหมด อ่ายังไม่ได้งัดออกมาจากคลังสมบัตินี่งัดออกมาหมดละ ยังอีกยังอีกลังอีกลังหนึ่งครับโอ้ยังอีกลังหนึ่งโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย ก็ลองดูใครชอบใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่ภาพนิ่งหรือที่การพูดการจาหรือการไม่บอกราคาอะไรต่างๆบอกได้นะครับแต่ว่าถ้าถ้าถ้าคุณลูกค้าได้ดูที่ภาพนิ่งแล้วจะมีรายละเอียดทั้งหมดบางทีลุงชัยก็ขาดบางทีก็เกินก็อย่าเพิ่งถือสาหาความกันเลยครับคนอายุขนาดนี้ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ผมว่าผมดีกับหลายๆคนนะครับ ที่ ยังต้องมีความดันสูงความดันต่ำของผมเป็นความดันดันทุรังไม่เคยเลิกเลย ลูกหลานมันจนไม่อยากเข้าใกล้เพราะดันทุรังนะครับถ้าบอกอะไรต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่หรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับถ้าเป็นกำนันจะอาจจะยิ่งกว่านี้อีก <laughs> ก็ว่าไปตามสถานการณ์นะเห็นไหมครับสีมันผิวดำก็ได้นะถ้า ตำบลตกของแสงมันเปลี่ยนไปก็จะเป็นดำค้ำเขาเรียกค้ำถ้าออกแสงรับแสงนี่ผมปิดไฟทั้งหมดเลยนะในในร้านเนี่ยไม่มีสักดวงเลยนะครับ นี่มีเสียงหึ่งๆก็เป็นของพัดลมพัดลมมันใบใหญ่ มันก็เลยดังหน่อยนึง ก็ดูถูกใจติดต่อเข้ามาครับมีผืนมีมี ลายนี้ มีผืนเดียว เด่นที่สุด ติดต่อเข้ามาครับพบกันในคลิปหน้าเป็นผ้า โบราณอีกเช่นเดิมคือผ้า หมักโคลนโบราณต้มโบราณนะครับพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ